เอาละค่ะ เรามาไล่เรียงเหตุการณ์จากเรื่องเส้นทางนักสู้และการเผชิญหน้ากันต่อนะคะ เริ่มตรงที่โมโจพาหยวนเดินชมสำนักกระบี่เหินฟ้า
ครับ ก็พาไปดูพวกโรงอาหารก่อนเลย ชี้ให้ดูว่านี่ของศิษย์นอกนะ อย่างเขา
อ๋อ แล้วก็มีแยกของศิษย์ในด้วย
ใช่ครับ มีแยกต่างหากแล้วก็พาไปที่ลานกว้าง
ค่ะ ที่เขาไว้ฟังบรรยายกัน
ๆ ครับ ที่บอกว่ามีผู้อาวุโสมาบรรยายสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็มีอาคารหนึ่งที่เป็นทรงเจดีย์สูง
อันนั้นคือหอฝึกวิชากระบี่ใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ หอฝึกวิชากระบี่ หยวนก็ดูสนใจนะ อยากเข้าไปดู
แต่เข้าไม่ได้
ใช่ครับ โมโจบอกกฎเลยผู้มาเยือนห้ามเข้าอาคารมีหลังคา
โหหยวนก็เลยแบบบ่นนิดนึงว่ากฎระเบียบเข้มไปหน่อยหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่โมโจก็บอกเออนี่แหละ ปกติของสำนัก
ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องเลย พาไปดูสิ่งที่โมโจบอกว่าสำคัญที่สุดในสำนัก
ครับผม นั่นก็คือศิลาอันดับ3หลัก
หน้าตาเป็นยังไงคะศิลานี่
เป็นศิลาทรงสี่เหลี่ยมสูงๆครับ มีชื่อสลักเต็มไปหมดเลย
ต้นหยวนมองแวบแรกคิดว่าเป็นป้ายสุสานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ โมโจสะดุ้งเลย รีบมองซ้ายมองขวากลัวคนได้ยิน
<laughs> ต้องรีบอธิบายเลยสิคะ
ครับ รีบบอกเลยว่า ไม่ใช่ใช่ นี่คือป้ายอันดับคือจารึกชื่อศิษย์ที่เก่งที่สุด 100 คนของสำนัก
อ๋อ ที่ไม่นับพวกผู้อาวุโสเจ้าสำนักอะไรพวกนี้
ครับ คนกลุ่มนี้คืออัจฉริยะเลย สำนักนี้ทุ่มให้เต็มที่ ศิลากลางชื่อจะน้อยกว่าแต่เด่นชัดกว่า
อันนั้นคือท็อป 10
ใช่ครับ10อันดับแรกที่เรียกว่าศิษย์แกนกลาง
แล้วเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นด้วยใช่ไหมคะ ชื่อมันเปลี่ยนได้
ครับกำลังดูกันอยู่ดีๆ ชื่ออันดับ 100 บนศิลาที่ 3 นะครับ มันก็หายไป แล้วก็มีชื่อใหม่ขึ้นมาแทน
โหโมโจดูตื่นเต้นแต่หยวนสงสัยว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนได้ยังไง
ครับ แล้วจังหวะนั้นเองหยวนก็เหลือแต่เห็นชื่อหนึ่งพอดี
ชื่ออะไรคะ
เรนฟู่เฉิน อันดับ 14 บนศิลาแรกเลย
อ๋อคนที่มีเรื่องกับโมโจนี่เองหยวนเลยถามยืนยัน
ใช่ครับ ถามโมโจว่าใช่คนนี้ไหม โมโจก็ยอมรับแบบหน้าเสียๆหน่อย
แล้วก็ถามต่อเรื่องผู้หญิงที่โมโจจีบอยู่ด้วย
ครับ โมโจก็ชี้ไปที่ชื่อสุดท้ายบนศิลากลางเลย อันดับ 10
ซิงไออิงศิษย์แกนกลางเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ หยวนถึงกับชมเลยว่าโมโจกล้ามาก
แต่โมโจดูไม่ดีใจเลยนะคะตอนนั้น
ก็ท้อแท้นะครับ เพราะว่าแก่นอสูรเพลิงกิ้งก่าที่เพิ่งได้มากำลังจะต้องเอาไปให้เรินฟู่เฉินตามที่โดนสั่งไว้
หยวนก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องทำตามด้วย
โมโจก็อธิบายไปตามหลักที่นั่นแหละครับว่าผู้แข็งแกร่งกำหนดกฎ คนอ่อนแอกว่าก็ต้องทำตาม
แต่หยวนไม่เห็นด้วยบอกว่า มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะทำตามกฎแบบนั้น
ครับ แย้งไปแบบนั้นเลย แล้วก็ไม่ทันไร ตัวละครที่เป็นประเด็นก็โผล่มาพอดี
เหรินฟู่เฉินมาเองเลย
มาพร้อมศิษย์อีกคน ชื่อเจิน เดินมาแบบโกรธโกรธเลยครับ ตะคอกถามโมโจเรื่องแก่นอสูรว่าทำไมยังไม่เอามาให้
โมโจก็รีบยื่นให้เลยสิคะ
ครับ ยื่นให้ทันที เหรินฟู่เฉินก็ดูแปลกใจนิดหน่อยนะ ที่โมโจหามาได้จริง
นึกว่าจะจบ แต่ไม่จบ
ไม่จบครับ กลับคำเฉยเลย บอกว่าแก่นอสูรน่ะแค่ข้ออ้าง จริง ๆ อยากหาเรื่องอัดโมโจอยู่แล้ว
อ้าว แล้วเรื่องที่โมโจจีบซิงไออิงล่ะคะ
เขาบอกเออ จะลืมเรื่องนั้นก็ได้ แต่แค่การที่โมโจบังอาจไปมีใจให้ซิงอ้ายอิงเนี่ยก็ผิดพอให้โดนอัดแล้ว
โห ฟังแล้วแบบไม่ยุติธรรมเลย โมโจคงสิ้นหวังน่าดู
ครับ รู้สึกถึงความต่างชั้นเลย แต่ก่อนที่เหรินฟู่เฉินจะได้ทำอะไร หยวนที่ยืนฟังอยู่ก็หัวเราะฮือๆออกมา
กวนเหมือนกันนะหยวนเนี่ย เหรินฟู่เฉินก็ต้องหันมาสิคะ
หันควับเลยครับ ถามว่าเป็นใคร
แล้วหยวนตอบว่าไงคะ
ตอบนิ่ง ๆ เลยครับว่าเป็นคนที่ให้แก่นอสูรกับโมโจเอง ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนด้วย
เหรินฟู่เฉินเริ่มระแวง แต่ก็ยังไม่กลัว เพราะอยู่ในถิ่นตัวเอง
ประมาณนั้นครับ ถือว่าสถานะเหนือกว่าอยู่ในเขตสำนักด้วย หยวนก็เลยบอกไปตรงๆว่า ให้เลิกแกล้งโมโจซะ
แต่เหรินฟู่เฉินไม่ยอม
ปฏิเสธเลยครับ ไม่มีทาง
หยวนก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆสินะคะ ว่าเคยช่วยชีวิตโมโจมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ ถ้าจะต้องช่วยอีกครั้งก็คงไม่เป็นไร ประมาณนั้น
ตอนนั้นโมโจต้องมองหยวนแบบซึ้งใจสุดๆเลยนะคะ
ครับ แววตาแบบนั้นเลย แล้วเรื่องราวในส่วนนี้มันก็มาถึงจุดปะทะกันพอดี
ค่ะ
หยวนเข้ามาเอี่ยวเต็มตัว แล้วเพื่อปกป้องโมโจจากเรินฟู่เฉิน
ค่ะ
ครับ สถานการณ์ก็เลยตึงเครียดขึ้นมาทันที ซึ่งนี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของเนื้อหาที่เราหยิบมาเล่ากันในครั้งนี้ครับผม